โอเคนะครับทุกคนผมได้แอบแฝงเข้ารหัสแพนเตอร์มาอีกแล้วโอ้โห ใช่ ว่าใครอะเนี่ยเอ้ยเฮ้ย มีแต่คนฝรั่งแฮะ งั้นเราไป spawn บ้านกันเลยดีกว่าก่อนอื่นต้อง spawn รถคัน ไหนดี คันคันคันอยากได้คัน เอ้ยลองคันนี้ละกัน รถสปอร์ตเลย งั้นไปขออนุญาตไปขับรถเล่นก่อนนะครับ แชวบตูมไม่กูไม่ ไปกันเถอะเงี้ยวเงี้ยว ครับทุกคน เงี้ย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 โอ้ เงี้ยเงี้ยเงี้ย อันวันวัน ไปไปโรเดียวโอ้ my god โอ้ my god โอ้แมนแมน มี พรีเมียมนี่มันดีจริงๆเลย ไปกันเถอะ อืม กันเลย อืมตรงนี้ละกัน เงา รถติดไฟของเรา นะทุกคน โอเค ตรงนี้ละกัน
โอ้โหน่ากินมากเลย
โอเครถหายติดไฟแล้ว เอาโอ้ เอารถขึ้นไปจอดก่อนเลยครับทุกคน
ก็ทำอย่างนี้ก็ทำอย่างนี้
เข้าบ้านโอเคเข้าบ้าน นอกประตูด้วย ใช่ที่บ้านคนรวย บ้านคนรวยของเรานะครับทุกคน
ไม่แม่จับอ่ะ
อืมโอเคบ้านคนรวยของเรา ในนี้ไม่มีฝักบัวแฮะ อืม เอ้ยมีห้องอะไรด้วยเนี่ย มีห้องนอนห้องนอน
พูดอะไรคนเดียวไม่รู้
นี่ห้องนอน
โอ้ยอยากนั่งรถไฟจังเลยไปนั่งรถไฟกันไหม
ห้องอาบน้ำ
รถไฟไป
ห้องอาบน้ำ
เออรถไฟไปเที่ยวน้ำตก
หนึ่ง
รถไฟไปเที่ยวน้ำตกเนาะโอ้โห
นี่ก็ ห้องอาบน้ำห้องที่สอง
รถไฟไปเที่ยวน้ำต ก
นี่ห้องอาบน้ำห้องที่สองของเรานะ
ค่ะ
เปิดเกม
อุ้ยเรือนี่ก็อยากนั่งจังเลย เรือสำราญ
เฮ้ยเราไปสปอนสระว่ายน้ำเล่นดีกว่า
ไปเที่ยวในทะเลใหญ่ๆ
อืม
ไปไป เอ๊ะ ใช่
อืม อ่ะ นี่ไงสระว่ายน้ำของเรา นี่เงาเงา ปิดประตูก่อน ที่
มะเขือม่วง
แอบเข้ารหัสของแพนเตอร์มาโคตรดีเลย
อืม
เฮ้ยเราว่าเราไปขับรถเล่น กันเถอะนะเอิมบ้านก็สวยดี
มีกี่เล่มเนี่ยไหน นี่มีอีกเล่มหนึ่งนี่ สัตว์ต่างๆนี่สัตว์ต่างๆอยู่เล่มนี้
อืม
สัตว์ต่างๆอยู่เล่มนี้
ขับรถเล่นกันเถอะ ตูม โอ้ my god โอ้ my กดขับรถวิ่ง
ตักกินเองเดี๋ยวไปโรงเรียนอ่ะก็ตักกินเองนะเดี๋ยวไปโรงเรียนอาทิตย์หน้าโรงเรียนเปิดแล้ว
เอ้ยใครเปิดเสียงอะไรเนี่ย
อาทิตย์หน้าไปโรงเรียนกันเนาะ
เออ เฮ้ย เฮ้ย นี่ไงรถคันนี้เปิดเสียง ไม่ก็รถคันนี้เปิดเสียง
อาทิตย์หน้าไปโรงเรียนกัน
เอาลบรถออกเฉย ไม่น่าใช่นะ เฮ้เราว่าไปนั่งเฮลิคอปเตอร์กันเถอะเนาะ นั่งเฮลิคอปเตอร์จะออกแล้วนะ ลบรถก่อน เอาเฮลิคอปเตอร์ไหม spawn spawn โอเคมาแล้วมาแล้ว เฮลิคอปเตอร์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  เฮ้ยไม่อยู่ อืม ขอเอาลงจอดก่อน
เออเก่งเหรอเก่ง อะไรนะ
ลงจอดเลย
พูดชัดๆสิแม่ฟังไม่ไม่เข้าใจ
นี่เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ลงจอดแล้วนะจ๊ะ เงี้ยวเงี้ยว โอเคเฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ลงจอดแล้ว เอ๊
เธอไปเที่ยวไหนมาเที่ยวทะเลกับยายอะไร
ดีจังเลยได้ขับเฮลิคอปเตอร์ด้วย
กับยายอะไรเธอไปเที่ยวทะเลกับยายอะไร
เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ไปกันเลย
ยายอะไรเมียวเมียวเมียวยายอะไร
เงี้ยวขึ้นไปเลย
ยายแมวตาอะไร อืมสนุกไหม สนุกครับ ไดโนเสาร์ใช่ป่ะ เออเธอไปเห็นไดโนเสาร์
เอาเฮลิคอปเตอร์ของเรา ไม่ต้องเอาแล้วมั้ง ตูมเฮลิคอปเตอร์กระเด็น โอ้ตกพื้นโลกไปเลย โอ้ ไม่เกิด ไอ้รถคันนี้รถแข่งนี่ว่า ฮะ
สวัสดีวันยิ้มยิ้มสวัสดีสวัสดีสวัสดี
นี่ลองรถถังนี่สิ เอา โอ้ my god รถล้อ
ดื้อ พูดดีๆ เออบอกดีๆบอกเบาๆ เอาเสื้อออก
โอ้ my god รถถัง โอ้ my god
โอ้ my god
รถถัง
มีหญ้าด้วย
<laughs> รถถัง
มีหญ้าสนามหญ้าเอาไว้วิ่งเล่น
โอเค เอาเป็น
ไว้ให้ใครกิน
เอาเป็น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 
ให้วัวกิน วัวมากินละ
รถคันนี้ละกัน
วัวมากินแล้วงำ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 
รถคันนี้เราก็เคยสปอนรถนี้
ยีราฟกินอะไรกินแครอท
แนว มันดูเหมือนไม่รวยอ่ะ
กินหญ้าตัวอะไรกินหญ้าอีก
นี่ไอ้ไม่ใช่ไม่ใช่คันนี้ ต้องเป็นแลมโบกินีนั่นเอง
โอ้ยยีราฟมีสองตัวเลย
แลมโบกินีแลมโบกินี
กล้วยให้ใครกินให้ใครกินกล้วย
โอ้ my god โอ้
อะไรนะ
my god โอ้แลมโบกินี
อ๋อ
ไปกันดูกระบวนกระบวนเออกระบวนโอเคกระบวน โอเคพรีเมียมในพวกพรีเมียมนี้ก็โคตรดีเลยนะทุกคน ก็ดีนะ
แม่อ้อย
เอ้มีบ้านหลังนี้ด้วยโคตรน่าสนใจ รถติด ทำอะไรดี เนี่ย โอเคใช้ได้เลย ใช้ได้เลยพรีเมียมของเรา
ตะวันไปกินบะหมี่
บ้านโคตรใหญ่
อร่อย
บ้านโคตรใหญ่เลย เงียบเงียบ โอเคเราไปป่วนเมืองกันดีกว่านะทุกคน โอเค
แอร์
โอ้ไม่เกิดรถจม นี่วัยรุ่นนักซิ่งตรงไหนดีวะ
น้ำ
เลยโอ้ โอ้ รถรถ ไปกันนะทุกคน โอ้ แอว ป่วนเมือง ใครเปิดเสียงใครอะไรก็ไม่รู้ แอมโบกินี
ไฟไว้ให้รถไฟแล่น รถไฟแล่นบนถนนไม่ได้รถไฟต้องแล่นบนรางรถไฟ
แอว เงี้ยวเงี้ยวเงี้ยว เงี้ยว
เราดื้อปลาเหรอ เอออย่าดื้อปลา
อืมเตียง อืมสปอนรถถังป่วนเมืองได้ ไป ก็รู้ โอ้โห
อ้าวรถอะไรไปอยู่ตรงนี้หนึ่งคัน รถเมล์เปล่ารถเมล์ไม่อยู่
ไม่เกิดรถของเรา
มานั่งเลยนั่งใกล้ๆแม่มา ต้นมะพร้าวเอามาต้นมะพร้าว
อ่ะ โอ้ my god โหลดเกมหมดวักเลย
ต้นมะพร้าวนู่นน่ะ มะพร้าวมาให้ยีราฟ เอาต้นมะพร้าวมาให้ลิงลิงขึ้น
ตูม
ลิงชอบขึ้นต้นมะพร้าวลิงไปไหนล่ะมีลิงไหม มีลิงไหม มีลิง อิ่มแล้วเหรอ อิ่มแล้วเหรอ
เงา อืมอืมอืม มีกดกิ่งเล็กๆ